การทดลองที่น่าทึ่งแบบนี้เกี่ยวข้องกับแรงที่ลึกลับแรงหนึ่งเป็นแรงที่เกิดขึ้นขณะที่มีการหมุนเคลื่อนที่เป็นวงกลมแรงลึกลับนั่นก็คือ แรงหนีศูนย์กลาง แรงหนีศูนย์กลางหรือแรงเหวี่ยงคือแรงที่พยายามดึงวัตถุที่เคลื่อนที่เป็นวงกลมออกไปจากจุดศูนย์กลางแรงนี้เกิดจากความเฉื่อยของวัตถุ ที่พยายามจะเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงและต่อต้านกับการถูกบังคับให้เคลื่อนที่แบบโค้งเป็นวงกลมวัตถุต่างๆจึงเคลื่อนที่หนีศูนย์กลางจนเป็นที่มาของหลักการวิทยาศาสตร์ที่นำมาทำการทดลองได้อย่างน่าทึ่ง เทคนิคการเหวี่ยงน้ำไม่หกโดยหลักการแรงหนีศูนย์กลางใส่น้ำลงไปครึ่งถังถ้าเป็นน้ำใส่สีเวลาทำการทดลองก็จะเห็นการเคลื่อนที่ของน้ำได้ชัดเจนขึ้นใช้มือข้างที่ถนัดถือถังน้ำเอาไว้ยืดแขนห่างออกจากลำตัวจากนั้นก็ยกแขนหมุนหัวไหล่ให้ถังน้ำเคลื่อนที่เป็นวงกลมหมุนด้วยแรงที่เท่ากันอย่างสม่ำเสมอน้ำจะเคลื่อนที่ออกจากศูนย์กลางของการหมุนในถังทำให้น้ำมีแรงยึดเกาะกับขอบถังน้ำที่เป็นของเหลวจึงไม่หกลงมาการทดลองเหวี่ยงน้ำในถังนี้เป็นการทดลองง่ายๆที่เราเอาไปทำตามกันได้ที่บ้าน และเมื่อฝึกฝนจนชำนาญแล้วก็สามารถนำหลักการนี้มาเหวี่ยงแก้วน้ำทำให้สนุกท้าทายมากยิ่งขึ้นแบบนี้ได้ด้วยหลักการแรงหนีศูนย์กลางนี่น่าทึ่งจริงๆ